หิมะหนาขนาดนี้ใครจะไปเดินไหว ต้องแบบนี้สนุกกว่ากันเยอะเลย เร็วๆหน่อยเจ้าสีดา <laughs> หรือว่าจะต้องให้เจ้าจาเล็ตมาช่วยกันแล้วจาเล็ตมาเร็วๆมาทางนี้ <laughs> เห็นหิมะทุกวันก็ไม่เบื่อ <laughs> ซีดาเดือดแล้วนะจาเล็ตมาช่วยซีดาหน่อย ตรงไปเลยจาเล็ตกับซีดาฉันกำลังสำรวจเส้นทางเล่นสกีนะเมื่อคืนน่ะ พอดีพายุหิมะมันเข้าถ้ามันเล่นได้ฉันจะไปชวนเพื่อนๆมาเล่นสกีกันดีกว่าหิมะนุ่มๆหนาๆอย่างเงี้ยน่าเล่น เดี๋ยวเดินไปดูทางโน้นซะหน่อยดูสิว่าจะเล่นสกีได้หรือเปล่า
โอ้ยโอ้ยลมกดไม่ไหวแล้ว ที่นี่มันที่ไหนโอ้ยหนาวจังเลย ตัวลมกดก็ล่อนจ้อน